สวัสดีครับ EP นี้นะครับเราจะมาดูวิธีการสร้างเพจ นะครับสำหรับ ท่านใดนะครับต้องการมีเพจของตัวเองนะครับซึ่งความจริงก็สร้างไม่ยากหรอกนะครับนะแต่ถ้าบางคนยังไม่เคยสร้างเลยนะก็จะอาจจะมีปัญหาอุปสรรคนะครับนิดนึงเนาะ เบื้องต้นเลยนะครับวิธีการสร้างเพจนะครับอันดับแรกเราก็มาที่ Facebook นะครับเนาะ Facebook ของเราปกติแล้วก็กดไปที่หน้าหลักก่อน นะครับเมื่อกดหน้าหลักเสร็จแล้วเนี่ย ดูแถบด้านฝั่งซ้ายนะครับเนาะ เลื่อนมาหาคำว่าเพจตรงนี้นะครับ เลื่อนหาคำว่าเพจนะครับเสร็จแล้วก็คลิกเข้าไป1ครั้งครับ เมื่อคลิกเข้าไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดใครที่เคยสร้างนะครับเพจไว้เนาะก็จะมีรายชื่อเพจโผล่ขึ้นมานะครับ ตอนนี้เรามโนว่าเรายังไม่เคยมีเพจเลยนะครับให้เรากดไปที่คำว่าสร้างโปรไฟล์หรือเพจใหม่ นะครับแบบนี้ ต่อไปนะครับประเภท นะครับ เพจที่เราต้องการสร้าง นะครับ เราเลือกได้นะครับเนาะแต่ในที่นี้นะครับเราต้องการเพจเป็นสาธารณะ นะครับ ก็คือสามารถรับเครื่องมือ อาชีพขั้นสูงได้กำหนดสิทธิการเข้าถึง ให้กับคนอื่นได้นะครับเราเลือกเป็นตัวนี้นะครับเป็นเพจสาธารณะ เนาะ ต่อไปให้เรากดไปนะครับ ก็เขาจะถามนะครับต้องเบื้องต้นอะไรตามนี้นะเราก็อ่านเงื่อนไขอะไรไปให้เรียบร้อยเสร็จแล้วก็กดเริ่มต้นใช้งานได้เลยนะครับอันนี้คือตัวอย่างหน้าตาชื่อเพจเรา ครับต่อไปก็คือให้เรา ใส่ชื่อเพจนะครับที่เราต้องการ นะครับ เราต้องการสร้างเพจชื่ออะไร ส่วนผมตั้งชื่อเพจชื่อห้องสื่อ ยุคดิจิตอล หมวดหมู่นะครับหมวดหมู่ที่เราต้องการ นะ เราสามารถพิมพ์ไปตัวใดตัวหนึ่งเนาะแล้วก็ เขาจะส่งนะครับ keyword ที่ใกล้เคียงกับเรามาให้นะ ดูซิว่าตรงกับเราไหม ลองพิมพ์ไปสักตัวนึงก็ได้มีหัวข้อตามที่เราต้องการไหม การเรียน เรียนรู้ อะไรที่เกี่ยวข้อง เรียนรู้ไม่มีอารมณ์เรียนสิ โรงเรียนเป็นโรง อันนี้เราจะเป็นเพจเกี่ยวกับการเรียนการสอนเนาะก็เป็นโรงเรียน นะครับ อะไรอีกอะ เทคโนไหม เทคโนโลยี นะครับ ช่างภาพนะ แล้วก็ ป้าย สิ่งพิมพ์ดูสิเห็นไหม สิ่งพิมพ์ ไม่มี พิมพ์ ไม่มีไม่เป็นไรครับเนาะตรงนี้เราจะเลือกหรือไม่เลือกก็ได้เนาะสามารถ ทำย้อนหลังได้นะครับเนาะแล้วก็อธิบายไปนะครับเนาะก็ เพจ แล้วก็ใส่คำอธิบายเบื้องต้นเนาะเพื่อให้คนอื่น อ่าน นะครับอ่าน รายละเอียดว่าอ๋อเพจนี้ทำเกี่ยวกับอะไร แล้วบางทีชื่อเพจเราไม่ได้ตั้งชื่อยาวนะครับเนาะแต่บางทีเราต้องการตีความหมายนะครับให้กับเพจของเราเนี่ยให้คนที่ เข้ามาดูแล้วนะครับมีความเข้าใจชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วเราก็พิมพ์เข้าไปอ่าน อย่างเช่น เพจนี้เนาะที่ผมตั้งไว้ก็คือต้องการที่จะ เปิดเป็นคอร์สนะครับเนาะ คอร์สเรียน สำหรับ ผู้สนใจ นะครับการออกแบบ ถ่ายภาพ แต่งภาพ นะครับ ป้ายงานพิมพ์ ฉบับ ใช้งานจริง เนาะแล้วก็ใส่อีกนิดนึงเนาะมีเครื่องมือ เครื่องจักร พร้อมใช้งาน ใครเรียนแล้ว รับงานได้จริง นะไม่ต้องลงทุน หลักล้าน โอเคประมาณนี้คราวนี้เวลาเราตั้งชื่อเพจนะครับแนะนำพยายามเช็คก่อนดีๆถ้าเกิดเราตั้งไปแล้วนะเราจะแก้ไขนะต้องใช้ระยะเวลา หลายเดือนเลยนะ กว่าถึงจะสามารถแก้ไข ชื่อเพจได้นะครับเพราะฉะนั้นนะตรวจคำถูกคำผิดดีๆ นะครับ ว่าเพจที่เราต้องการเนี่ยนะครับ สร้างเนี่ยนะครับเนาะ ถูกต้องไหมนะครับ เช็คก่อน แล้วก็ยืนยันว่าเราต้องการใช้เพจเนี่ยชื่อนี้จริงหรือไม่ นะครับเนาะหรือเราสามารถขอไอเดียได้นะครับเราจะลองใช้ ChatGPT นะครับในการขอไอเดีย การตั้งชื่อเพจ นะครับซึ่งปกติ ChatGPT เขาจะจำสิ่งที่เราคุยกันเนาะเดี๋ยวผมจะถามมาก่อน ผมจะเรียกเลขาก่อน จำได้ไหม ที่คุยเรื่องสร้าง คอร์สเรียนออนไลน์ พอดีคีย์บอร์ดบน เรียนออนไลน์ โอเค เดี๋ยวจะให้ช่วยตั้ง ชื่อเพจให้หน่อย คือผมจะทำคอร์ส เรียนทั้งหมดอยู่ในเพจเดียวกัน โอเค เขาก็จะ guideline มาให้เรา อบอุ่น อาชีพ แล้วก็พิมพ์ไป เพจนี้แหละครับจุดประสงค์คือเราจะสร้างตั้งแต่เด็ก นะที่พร้อมที่จะเรียนรู้จนถึง อาชีพต่อยอดเป็นธุรกิจ งานจริงได้เลย นะครับ ครอบคลุม เขาก็จะเสนอนะ เสนอมาให้เราก็เลือกมา ห้องเรียนสร้างอาชีพ ผมรู้สึกว่าชอบอันเนี้ย แต่จะให้มันบ่งบอกหน่อย ชอบอันนี้ แต่ ให้บ่ง บอกตัวตน ขึ้นอีกนิด ในเรื่องกลุ่ม เป้าหมาย สู่อาชีพจริง ก็คือใครที่เรียนหลักสูตรเนี่ยคือไม่มีความรู้เลยจากศูนย์เนี่ยนะครับสามารถที่จะไปเปิดร้านได้โดยที่ไม่ต้องลงทุนหลักล้านเพียงแค่คุณมีความรู้และมี workflow ที่เราวางไว้ให้เนี่ยก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้นะครับเนาะจุดประสงค์ของการสร้างเพจตัวนี้นะครับ เขาก็เสริมให้ห้องเรียนสร้างอาชีพกับครูบอยห้องเรียนสร้างอาชีพดิจิทัล Learn and Academic ห้องเรียนสร้างอาชีพห้องเรียนสร้างอาชีพจริง IT Learn and Earn ห้องเรียนสร้างอาชีพดิจิทัล ห้องเรียนสร้างอาชีพ อันเนี้ย แนวนี้แต่ไม่อยาก ให้ใส่ชื่อ ผู้สอน เป็นกลางๆนะ ห้องเรียนสร้างอาชีพดิจิทัล ผมอยาก ให้คนที่เรียน แล้วมีพื้นฐาน ทางเทคโนโลยี นำไปใช้ใน ชีวิตจริง ถ้าสนใจ สายนี้จริง มี ธุรกิจ มีเครื่องมือ ส่งมาพิมพ์กับเรา ไม่ต้องลงทุน หลักล้านมาลองดูสิ ยังหาชื่อเพจกันไม่ได้นะครับ เขาก็จะ ตั้งชื่อเพจมาให้เรานะครับ การกรองมาละห้องเรียนสร้างอาชีพจริง เรียนเทคโนโลยีสร้างอาชีพ เรียนแล้วใช้ได้จริง Digital Career Lab Start and Earn เรียนเทคโนโลยีสร้างรายได้จริง Start Earn อันนี้นะ อันนี้ ขอแบบนี้10เวอร์ชัน โอเค ลองดูสิ อยากได้สไตล์ประมาณนี้คืออ่านแล้วสื่อความหมายประมาณนี้แต่อยากได้อีกสัก10แบบเนาะ ห้องเรียนสร้างอาชีพจริงห้องเรียนเทคโนโลยีสร้างอาชีพ ห้องเรียนลงมือทำ Real Work Studio ห้องเรียนสู่รายได้ คือเราดูที่ เป็นไปได้แล้วไม่เวอร์จนเกินไป นะผมชอบอันเนี้ย ชอบคำนี้จะให้เขาผสมให้ อันนี้แล้วก็ แต่ผมชอบอันนี้นะ แล้วก็ อันนี้อาชีพละ แล้วก็อันนี้ เดี๋ยวให้เขารวม นะรวมเป็น อันเดียวหน่อย สั้นได้ใจความ โอเค เดี๋ยวให้เขาลอง รวบรวมมาให้นะครับ ห้องเรียนเทคโนโลยีสู่รายได้จริง ห้องเรียนเทคโนโลยี เรียนรู้เทคโนโลยีสร้างรายได้จริง อยากได้ที่เป็น ภาษา อังกฤษภาษาไทยก่อน ภาษาไทย ต่อด้วยอังกฤษ เราอยากได้ที่เป็นภาษาไทยก่อน แล้วก็ ต่อด้วยภาษาอังกฤษนะครับให้เขาสุ่มเข้ามา ห้องเรียนเทคโนโลยีสู่รายได้จริง พื้นที่เรียนรู้เทคโนโลยีเพื่ออาชีพจริง ห้องเรียนเทคโนโลยีเพื่อชีวิตจริง แต่ผมสนใจ ห้องเรียนเทคโนโลยีเนี่ย ตรงนี้สนใจ keyword ตรงนี้ เพื่ออาชีพจริง แล้วก็ เพื่อชีวิตจริง เพื่ออาชีพจริงเพื่อชีวิตจริงสู่รายได้จริง ลองดูสิ ว่าจะได้ไหม การตั้งชื่อเพจเราจะต้องเลือกดีๆเนาะ เวลาเราเขาน่าจะเปลี่ยนได้ประมาณครั้งสองครั้งนะถ้าเกิดเราเปลี่ยนแล้วเนี่ยเราจะเปลี่ยนไม่ได้ต้องใช้เวลาหลายเดือนเลย เพราะฉะนั้นเราต้องเช็ค ดีๆการกรองดีๆนะครับก่อนที่จะสร้างชื่อเพจ นะครับถามว่าเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนได้แต่ ต้องใช้ระยะเวลา หนึ่ง นะครับที่จะสามารถเปลี่ยนได้นะครับ เขาก็จะทำการ เสนอชื่อนะครับ เสนอชื่อมาให้เรา เรียนรู้เทคโนโลยีลงมือทำสร้างรายได้อย่างยั่งยืน เรียนเพื่ออาชีพเทคโนโลยีง่ายๆเพื่ออาชีพ มันก็คุมไปเนาะ เดี๋ยวผมเอาเรื่องนี้ดีกว่าเนี่ยที่เขาแนะนำมาห้องเรียนเทคโนโลยีเพื่ออาชีพ สู่รายได้จริง ยาวไป ตัดออกหน่อย สู่รายได้ โอเคนี่ดีกว่า ห้องเรียนเทคโนโลยี สู่ มีรายได้ สู่อาชีพ ก็คือเราเรียนกับเราแล้วเนี่ย มีพื้นฐานกราฟิก นะครับมีรายได้ ถ้าชอบ เปิดเป็นร้านสู่อาชีพได้เลย ห้องเรียนเทคโนโลยีมีรายได้สู่อาชีพ โอเค ห้องเรียนเทคโนโลยีมีรายได้สู่อาชีพ ชั้นดีสกุล Learn and Earn Teach to Creator Studio Space ห้องเรียนเทคโนโลยีมีรายได้สู่อาชีพห้องเรียนเทคโนโลยีมีรายได้สู่อาชีพ ห้องเรียนมีรายได้สู่อาชีพ ห้องเรียน เทคโนโลยีมีได้สู่อาชีพอันนี้ดีกว่าผมรู้สึกโอเค แล้วก็ไปใส่ชื่อเพจนะครับตรงนี้ เป็นเพจเนาะ ห้องเรียนเทคโนโลยีมีรายได้สู่อาชีพ โอเคกดสร้างเพจได้เลย เอาตัวนี้แหละนะครับ Learn and Earn Space เขาบอกว่าอะไรเนี่ย ห้องเรียนมันไม่สามารถใช้ได้นะขอแนะนำให้ห้องเรียนเลย อ๋อมีวงเล็บมาสิ มีวงเล็บ ตัวนี้ไม่ได้ก็ให้ใช้แบบนี้ ตัวนี้โอเคได้ กดสร้างใหม่ถ้าเกิดไม่ได้เราต้องอ่านคำแนะนำนะครับเราจะเปลี่ยนใหม่หรือจะใช้แบบ ที่เรา ต้องการก็ได้นะครับ โอเค แล้วก็ใส่รายละเอียดนะครับต่างๆไปได้เลยถ้าไม่มีไม่ใส่ก็ได้นะครับ แล้วก็เบอร์โทรเนาะ +66 666ประเทศไทยนะครับ20117อีเมล แล้วก็ใส่อีเมล ก็ใช้ที่อยู่จริงเลยนะครับ หมู่13โอเคเปิดตลอดเวลานะตัวนี้เราสามารถปรับตั้งภายหลังได้นะครับไม่เป็นไร แต่ที่จะต้อง fix หน่อยคือชื่อเพจนะครับ คราวนี้รูปโปรไฟล์นะครับเดี๋ยวให้เขาสร้างให้ ช่วย สร้างรูป โปรไฟล์ ให้หน่อย โอเค เราลองดูแบบนะครับก็สร้าง หรือเราจะระบุ ชื่อเพจไปอีกครั้งก็ได้เนาะเพื่อที่จะสร้าง ให้เขาสร้างเป็นรูปมาให้เรา เนาะ แต่เราเปลี่ยนทีหลังก็ได้นะครับบางที อาจจะต้องใช้เวลาในเรื่องของการสร้าง นะครับรูป โปรไฟล์รูปปกนะเพื่อให้มันสอดคล้องกับ สิ่งที่เราทำนะแต่การตั้งรูปและตั้งโปรไฟล์เนี่ยนะครับแนะนำก็คือ เปลี่ยนอย่าเปลี่ยนบ่อยนะทำให้มันเป็นแบรนด์เป็นเอกลักษณ์ เห็นปุ๊บออกคงไว้เลย นะครับแล้วก็ตัวนี้ เราสามารถนำไปแปะติดชิ้นงานนะครับเวลาเราทำคอร์สต่างๆนะเพื่อที่จะให้ เป็นที่จดจำกับคนที่พบเห็น เพราะฉะนั้นเราต้องสร้างออกมาดีๆ คราวนี้ผม อยากให้สร้างรูป แต่ไม่ต้องมีข้อความแต่เขาทำได้ดีนะภาษาอะไรครบเลย นะครับ ลองสมมติใช้รูปนี้นะครับ โอเคนะ ถือว่าครบได้สู่อาชีพ โอเคเดี๋ยวผมค่อยเปลี่ยนทีหลังแล้วกัน นะแต่เราจะ เพิ่มรูปโปรไฟล์เข้าไปก่อน โอเคได้ละประมาณนี้แล้วภาพรูปภาพหน้าปกเนาะดูเดี๋ยวดูภาพที่เขาสร้างต่อมา สร้างภาพหน้าปกต่อเลย เดี๋ยวเขากำลังสร้างภาพนี้มาให้นะครับ เราก็จะสร้างรูปภาพหน้าปกต่อ เราก็สร้างแป๊บนึงนะครับตัวนี้เป็น Chat GPT เวอร์ชัน Pro เนาะเสียเงินนะครับสามารถสร้างภาพได้ ก็เท่าที่สร้างมาก็ยังไม่มีจำกัดเนาะยังไม่เห็นว่า มีการ เขาเรียกอะไรอะ limit นะครับ limit ในเรื่องของการสร้างภาพยังไม่มีตัวนั้นนะครับ ก็ทำแบบนี้เราใช้ตัวนั้นแหละเพราะว่าข้อความถือว่าครบนะครับเนาะ ต่อไปก็คือการสร้างปก เพจ ต่อเลยครับ ส่งไป ให้เขาสร้าง ปกเพจขึ้นมาต่อ ก็คือเราจะสร้างเพจนะเพจหลักแล้วก็สร้างกลุ่ม นะกลุ่มที่ไว้สำหรับ แชร์บทเรียนเข้าไป เวลาคนที่สมัครเรียนเข้ามาแล้วก็มาเรียนในกลุ่มนี้ นะครับซึ่งคอร์สออนไลน์นะมันมีหลายแบบเนาะคือมีทั้งบริการเสียเงิน มาก็คือมีบทเรียนบริหารจัดการมีการแสดงความคืบหน้าแต่ก็จะมีค่าใช้จ่าย fixed cost เข้ามาอีกแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเบื้องต้นเราอาจจะลองเปิดเป็นกลุ่มก่อนก็ได้นะครับเมื่อมีลูกค้าในระดับหนึ่งเราค่อยขยับขยายไปนะครับเช่นถ้าเกิดเราเปิดเป็น เสียเงินนะครับไปเลยเนี่ยเราต้องเสียเงินทุกเดือนทุกเดือน นะครับบางครั้งเนี่ยเราไม่ได้อัปเดตผลงานไม่ได้มีลูกค้าใหม่ทำให้เรามีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มเติมออกมานะครับ แต่ก็ทำให้เรางานเราดูเป็นมืออาชีพมากขึ้นแต่ถ้าเกิดเราทำเป็นในส่วนของเพจก็ได้เหมือนกันนะครับแต่จะติดปัญหาในเรื่องของ การติดตามผลการเรียนนะครับของนักเรียนที่เข้ามาเรียนนะครับเนาะไม่รู้ว่าใครเรียนอะไรถึงเป็นยังไงเรียนถึงไหนแล้วนะมันจะไม่มีบริหารระบบติดตาม การวัดผลประเมินผลของนักเรียน นะครับ แต่ถ้าเกิดประหยัดก็คือแบบนี้ครับเปิดเพจเปิดกลุ่ม เนาะ อันนี้เขา เป็น เดี๋ยวลองดูสิ แต่ผมว่าสัดส่วนน่าจะทำให้ งาน ข้อความบางส่วนหายไป ได้ไหม โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวใส่ไว้ก่อนแล้วกันเนาะใส่ไว้ แล้วก็ตรงนี้เอาไม่เอาข้ามนะครับข้ามไปได้เลยอันไหนที่เราไม่ใส่แล้วก็กดข้ามได้เลย นะครับแล้วก็ถัดไป เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราก็ทำการสร้างนะครับเพจเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับยังไม่มีผู้ติดตามนะครับอันนี้คือเพจหลักที่เราเริ่มสร้างมานะครับต่อไปเราจะใช้เพจนี้สร้างกลุ่ม นะครับเพื่อนะครับที่จะ นำลูก สมาชิกนะครับเนาะสมาชิก ที่ สมัครมานะครับ เข้ากลุ่มของเรานะครับเพื่อที่จะแลกเปลี่ยน เรียนรู้นะครับกลุ่ม ต่างๆนะครับเนาะเราก็มาที่ การสร้างกลุ่มหน่อยเลย เราก็มาที่คำว่า เดี๋ยวนะ ปกติในกลุ่มตรงนี้นะมากลุ่มแล้วก็สร้างกลุ่ม นะกลุ่มแนะนำให้ใส่ชื่อ นะครับเดียวกันกับ เพจ นะครับของเรา แต่ให้เราเพิ่ม คำว่า VIP ลงไป ได้รู้ว่าในกลุ่มจะได้แยกออกนะครับ แล้วก็ใส่เป็น VIP ห้องเรียน ตัวนี้นะครับ แล้วก็ กดสร้างนะครับอันนี้เราปรับเป็นคือปกติกลุ่มเราต้องทำเป็น ส่วนตัวเนาะ ก็คือ ใครที่จะเข้าได้คือจะต้องมีการแชร์ลิงก์ไปให้แล้วกดเข้าร่วม นะครับ แบบนี้ แล้วเราก็จะใช้รูปภาพหน้าปกเหมือนกันเลย นะครับเนาะทำให้เป็นแบรนด์เดียวกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วแต่นะครับเราจะปรับเปลี่ยนอะไรก็ได้แต่ความจริงภาพเนี่ยไม่สมประกอบอะไรเพราะว่าข้อความมันขาด นะเพราะบางที AI เขาเจนออกมาก็ยังไม่สมบูรณ์ครับเนาะอันนี้คือ ตอนเนี้ยเราได้สร้างเพจ นะครับเพจแล้วก็สร้างกลุ่ม นะครับ VIP นะครับสำหรับสมาชิก ที่ เข้ามาเรียนรู้ของเรานะต่อไปก็คือเป็นขั้นตอนของการโปรโมทนะครับ รับสมัครสมาชิกเข้าบทเรียนของเรานะครับEP นี้ก็ไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ